รวยเออเฮ็ดแล้วก็มาหาได้ก็ได้เพิ่นเอ้ยคุกเอ้ยเขาเพิ่นให้มันมีอยู่มีกินทางร่ำรวย
ให้
ให้ได้เป็นเศรษฐีมีทางได้นั่งกินนั่งทานนำเพิ่นเอา
ตกหัวตกเก้า
กาให้คงอายุมันขวัญยืนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี
แม่อันใดก็ว่าไปโอว่า อัน
มีโชคมีชัยเฮ็ดแล้วก็มาหาเด้ออะไรเออลูกได้เว้าได้ว่าได้แม่ก็วางอนุญาตบัตรกรรมให้
ลูกเฮ็ดอันใดเฮ็ดอันใดเสียใจอันที่ผ่านมาหั้นน่ะก็ให้
บ่ให้มีบาปมีกรรมเด้อ
ให้
สาธุ
ตั้งแต่ที่ผ่านมาเฮ็ดเสียใจอะนะ
อีไทยนะกูพอจะบ้าเลยโอ้กูละคมสั่งบักอันนี้เนาะ
ก็อย่าว่าเฮามิดแม่
เอาหดแล้วไหมหดแล้วไหม
แม่เนี่ยนี้วันนี้จะเอาไปลงเข้าเบิ่งเขาบ่
เข้า YouTube
เจ้าไปอีกว่าแตกแต่ยู
อยู่บ่อยากบวยเขาตั้ง
YouTube แม่ก็ได้
ที่ YouTube นั่นก็ตึกอ่ะแม่น
ยูทูบกูตึกอ่ะเอาเอาม่วนแล้วไหมไอ
เอิ้นทราบว่าเฮ็ดให้
เออ
ม่วนแล้วแม่
มันดีมันงามเด้
เอ้าพอเบียง เอ๊ะกูเลยสั่งหัวมันเห็นมันทายเอาละ
ค่อยบ่ลงเสียใจไว้
เบิ่งเด้ นุ่งสภาพนุ่งเครื่องก็นุ่งแล้วนี่เฮือนครัวกับความ
คนเฮาลงเลยก็อยากงามพิมพ์เห็ดสิลายอะไรเนี่ยกวนหัวยุ่งมันก็จะทายกู
นอน นิกแม่
นะ
ด่ามันทำมือ
เฮ้
มันทายเอากูบ่จักหมื่นเขาผู้คนนะนะ
ย
ยังไปท้ายกูละมึงไปท้ายมัน
เฮ็ดอะไร
เออเดี๋ยวจะไปทายมันย่วงกูหายมันก่อน
อันนี้เนาะ
แล้วลงยูทูบไปยามันเด็กของขวดมันทุกอย่าง
ไม่หยัง
หมดแล้วเลย
เรื่องตัวทั้งหมด แม่ ปีใหม่ปีใหม่ก็
สนนมาฮดนำเท้ามาแม่นอน
ลูกเต้าทิ่มไปปีใหม่ปีใหม่แล้วก็ให้แม่
น้อย ผมไปตีหน้าน่ะแม่กับป่าไปหน้าเด้
พักแข็งอยู่นำลูกไปโดนไป ยังอันลูก
แม่ฮักแม่ฮัก
เฮ็ดได้ผิดไปก็ให้แม่ อภัยให้ลูกให้เต้าได้บัดนี้
ก็ได้อนุญาตตัดกรรมให้ตั้งใจ
เอาไว้
ลูกมาขึ้นมา
อยู่
เอาไหม
เออ
ไปตีหน้าน่ะป่ากับแม่น่ะ
ลูกมาพาลูกรวยให้
อันนน ป่าอีมาป่าบ่คิดฮอดป่าไว้เอ้
อยู่ดีให้มีสุขเนาะเฮ็ดแล้วก็มาหาได้ก็ให้ได้
ยว่าบ่แม่ว่ากูเอง
ไปไปป่า
เออให้เป็นทางเป็นมีเป็น
หน้า
อย่าปาก
เศรษฐีมีแห่ง
บ่
เอง
นั่งกินนั่งทานนำเพิ่นไปเมื่อหน้า
เอาบ่เอาอวยอวยป่าที่หายหัว
ก็ให้มีโชคมีลาภมีร่ำมีรวยนำเพิ่นให้มีชื่อมีเสียงโด่งดังนำเพิ่นเด้อบัดเนี่ย
เออแม่เอาฮะ
เอาแม่ว่าบ่อยากบัดกรรมเอาโหสิกรรมให้ลูกให้เต้าทุกๆคนเด้อ
กี่ไปแล้วก็ไปได้พ่อมึงก็อีลัด
ไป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 
เออ
ไปหดนำกัน
ไปเอาเหล้าแล้วเฮา
เบิ่งพอดเลี้ยงงูโยนให้แสนสองแสนน้ำบุก
นางนาง
กูก็จะโอนมึงยังมีก็โอนให้พ่อดีแท้แสนนึงสองแสน
มาหดหดเท้า ไอ้ตั้งน้ำหดเท้าไหมล่ะ
ตักน้ำ ตักน้ำนี่เอาจาก
หดมือพ่อหดมือพ่อ
อย่าเอาบายมาเฮ็ดโอด
นำน้อยโพด
อย่าเอาบายมาเฮ็ดโอด
ปีใหม่ฟ้าใหม่ให้แม่สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ไอ้ไอ้สนนได้เฮ็ดได้เท่าได้สิบได้ปีเท่ากับวางอนุญาตบัตรกรรมให้
เออ
ให้แม่พักแรงอยู่นำลูกนำหลานไปโดนๆ
ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ถ้าได้สิผิดสิเถียงไปแล้วก็
ให้หลานเรียนเก่งเก่งได้ได้ให้ใหญ่ให้สูง
ขอโทษขออภัยเนอะ
สิ่งเดินให้ลูกโกยแม่
เออ
เออ
ได้ โอ้ที่ทำให้ลูกเต่า
สิ่งที่ผ่านมานะผ่านมามัน
อีลี่หันเป็นแต่เห็ดมาให้แม่ให้น้ำมัน
เออ
เออมีแต่อี
อย่าให้อีหลีมันเฮ็ด
เนี่ย เออเอาใหญ่สูงเออไอ้สนนใหญ่สูงเออ
จะได้ขายมาก ขายร่ำรวยร่ำรวย
เฮ็ดให้เสียใจ
ให้ร่ำรวย
แมวลุง
ตลอด
เฮ็ดแล้วก็มาหาได้ก็ให้ได้อยู่ดีมีแห้ง
มาไหม What is what boy?
ไม่
What the sure?
อีมึงไปแล้วมึงก็ส่วนอีรัดเห็ดให้พ่อ
What the sure?
อียังถ้าว่ามีเงินก็โอนให้เราก็ได้โอน
What the heck?
มักตะเฮ
อ่ะเออยาไหม
โอนให้เราดีใจบ่แม่นว่า
สั่ง
มันตัก
ให้พ่อเงินโอนดำน้อยก็ยา
ตักให้มันแล้วมันจับ
โดยนี่นี่เฮ็ดให้ยา
โอ้ย
มาหดน้ำ
นี่
คำความมาแฮง
อีหยามาอายมา
นี่นี่เฮ็ดให้ยาเฮ็ดให้ยา
ก็มันจับแมวมันจับเลย
ปิ้นให้มันจับจอกลิ้นมันน่ะมันที่มันเห็น
เออนี่นี่กูเดียวพอเอานะอยากกินนมบ่
ลงยูทูบ
นั่งนั่งนั่ง
หดน้ำอีหยาเด้อ
นั่ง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 โดย
ใช่
นั่งยานั่งยานั่งยาเอา
โอ้ จอกให้มันจับโอ้ทำมันที่มันมักจอกน่ะ
เอา เอา
เอ้มันมักจอกเลยในตอนนี้โอ้
จับไหมอ่ะ เฮิดหญ้าไหมล่ะเฮิดหญ้าไหม
ยาแม่นี่นี่นี่
เอามือให้มันจับจอกอยู่อ่ะ
เฮิดหญ้าไหมเฮิดหญ้าไหม
จับกันไหมจับกันไหมดูว่า
จับนี่ไอจับนี่โอ้ยกิน
โอ้โห
ไอ้มันจับเลยหญ้ามา
เอาเอา
เออหญ้าอวยพรให้ปีใหม่ฟ้าให้อยู่ดีมีแฮงให้กาให้คง
เอาเอา ให้ยาให้
อานนท์
ให้ใหญ่ให้สูง
ผ่อนซะ
เออให้ปากใดเบาเป็นเออปากเลื่อมให้สั่งปากสั่งเบาปาก
ยินได้บ่ได้
เออ
ให้เค็ดให้ยำให้กาให้คงให้ใหญ่ให้สูงอายุมั่นขวัญยืนเด้อบัดนี้เป็นลูกพ่อลูกแม่
อืมให้ยาให้ผ่อนเนาะ จุเขา
แม่นเมื่อกี้มันเฮ็ด
เด้อ
YouTube มันได้เท่าใด
ลอยดูละ
บ่
เท่าใด
ตอนนี้ไม่กี่เดือน
เดี๋ยวแล้ว